ผมได้ยินเสียง ปึ้ง มาจากในนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในห้องกระจกนี้หรือว่าอยู่ข้างหลังนี้นะครับผมไม่ได้ยินคนไม่ได้ได้ยินคนเดียวนะ มีอีกสองสามคนได้ยินเหมือนกันตอนที่อาร์มได้ยินได้ยินตรงไหนเสียงไม่รู้เราจะคิดเหมือนกันไหม
เหมือนอยู่ตรงเนี้ย
นี่ผมเองก็ได้ยินอาจจะตรงนี้หรือตรงนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเข้าไปดู
อ่าอ่า เนี่ยผมได้ยินในเนี้ย
นี่นี่ตัวนี้ก็เหมือนเป็นเป็นครัว
อ่ามีประตูห้องน้ำแต่มีเปิดบานเดียวนะ
เออแต่แต่คุณผู้ชมมีมีมันมีประตูเปิดอยู่นะมีห้องน้ำสามห้องแต่ว่าประตูตรงกลางเนี่ยประตูมันถูกเปิดทิ้งไว้ หรือจะเป็นบานนี้หรือเปล่านะที่ ที่ที่มีเสียงตึ้งนั้น ไม่รู้นะ
มันตึ้งเหมือนคนดึง
เออมันเหมือนคนดึงผมยังแต่ก็ช่างมันไม่ได้อะไรเพราะว่าเหมือนแบบ
ขนลุกแล้วพอเดินเข้ามาตรงนี้ขนลุกแล้ว
นี่นี่นี่คุณผู้ชม
เดินเข้ามาตรงนี้ขนลุก
ไอ้ผมยืนยันจริงๆว่าอาร์มเขาไม่ค่อยเป็นแบบนี้ไปในที่ อ่านี่ เสียงนี้แหละไปในที่ ไปในที่ อาจจะลมก็ได้นะผมผมไม่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรหรือไม่มีนะประตูก็เปิดอยู่นะหรืออาจจะเป็นเสียงสังกะสีหลังคาลั่นก็ได้
ไม่มีนะปกตินะ พอเดินเข้ามาตรงนี้ขนลุกเลย
นี่แล้วพอพอพูดว่าขนลุกปุ๊บประตูปึ้ง อ่ะก็ถือว่าผมไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าเราไปดูตรงนี้ต่อดีกว่าอุ้ย
อื่นไป
โหอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ต่อดีกว่าอุ้ย
ไปที่อื่น